สวัสดีค่ะ พบกันกับ Random นะคะ วันนี้ก็ มาในช่วงกลางวันก็พบกันกับ Random สั้นๆก่อนนะคะ มาดูซิว่าชีวิตของคุณชีวิตของเราทุกคนเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง นะคะ เหงาเหงาเซ็งๆ หรือมีความสุขดีนะคะ มีอะไรอยากจะเมาส์ผ่านไพ่ฝากไปถึงจักรวาล หรืออยากจะมาฟังสารสำคัญที่ไพ่กับจักรวาลนะคะ ส่งพลังงานลงมาอยากจะคุยกับคุณผ่านไพ่ เดี๋ยวดูซิว่าใครจะคุยกับใคร ใครจะเมาส์มอยชีวิตอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณในการเป็นมนุษย์ชาติภพนี้ และอัตลักษณ์อัตภาพของคุณในการใช้ชีวิตนะคะ ของคุณเป็นใครกันบ้าง มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เนปจูนค่ะ เนปจูนชื่อดาวแห่งดาราศาสตร์ชื่อว่าเนปจูนนะคะ อยู่ในระบบสุริยะ เอ่อ สุริยะจักรวาลของเรา มีธาตุทางโหราศาสตร์เป็นอากาศธาตุค่ะ Mercury ดาวพุธนะคะ หรือคนที่เกี่ยวพันกับวันพุธค่ะ Scorpio ลัคนาราศีพิจิกหรือเดือนพฤศจิกายน Moon ค่ะ ดวงจันทร์ ดาวจันทร์บริวารของโลก หรือคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ Libra ลัคนาราศีตุลค่ะ หรือเดือนตุลาคมนะคะ ยูเรนัสค่ะ มฤตยู ชื่อดาวทางโหราศาสตร์ชื่อว่ามฤตยูทางดาราศาสตร์ชื่อว่ายูเรนัสนะคะ มีความเป็นสุญญากาศธาตุค่ะ เลขที่เกี่ยวพันคือ ยี่สิบเอ็ด สิบห้า แปด สิบสี่ เจ็ด ยี่สิบ ค่ะ นี่คือตัวตนทางโลกมนุษย์ของคุณ มาดูซิว่าตัวตนที่แท้จริงทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ จะเป็นใครกันบ้าง มาดูพลังงาน จิตและวิญญาณของคุณในตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้มีอารมณ์ความรู้สึกพลังงานชีวิต ไปในทิศทางใด พลังงานจิตปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงพลังงานจิตวิญญาณลึกๆของคุณนะคะ ที่แท้จริงของคุณที่คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีความสามารถด้านใดเป็นใครมาก่อนในทางด้านจิตวิญญาณนะคะ Page of Swords ชอบคิดในเรื่องที่เป็นอิสระ Two of Swords Seven of Swords โอ้ไพ่ดาบขึ้น คุณมีความคิดอะไร นะคะ Ace of Cups Ace of Cups หนึ่งไม้เท้า มีดาบถ้วยไม้เท้าขึ้นนะคะ Six of Wands Death คุณเพิ่งผ่านอุปสรรคอะไรมาเกี่ยวกับความคิด Page of Pentacles นะคะ ใต้สำรับคือ Four of Cups คุณอยู่ในช่วงของการที่กลับมารู้เนื้อรู้ตัว นะคะ ปรับปรุงเรื่องของความรู้สึกนึกคิดความคิดของคุณ คุณปรับปรุงเรื่องความคิดอยู่ คุณกำลังเริ่มเอะใจระแคะระคายในเรื่องของศาสตร์จิตวิญญาณ พลังงาน รวมไปถึงกฎแรงดึงดูดและจักรวาล คุณกำลังเรียนรู้อยู่ในช่วงนี้ คุณอาจจะใช้ความคิดเยอะไปหน่อยนะคะ ว่า อ๋อ ฉันเกิดมาเป็นมนุษย์เหรอ ฉันเกิดมาต้องรู้เรื่องพลังงานจิตและวิญญาณเหรอ เพื่อเอามาใช้ในชีวิตมนุษย์ได้ทำภารกิจเล่นเกมเหรอ โลกมายาโลกสมมุติเหรอ จริงๆเป็นพลังงานในจักรวาลเหรอ เออ คุณกำลังเรียนรู้เรื่องพวกนี้อยู่นะคะ ทำให้คุณเริ่มที่จะเข้าใจว่า อ๋อ คุณจะมีความอิสระในความคิดได้อย่างไร เลขกำกับไพ่นะคะ คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยคือเลขแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ และคุณต้องการที่จะมีความเริ่มต้นใหม่ คุณต้องการอยากจะมีคู่คิดที่ปรึกษาครูบาอาจารย์หรือเพื่อนสนิทหรือต้องการที่จะพูดคุยอะไรกับใคร คุณคิดอยู่ อยู่ในกระบวนการความคิดอยู่ในตัวเองนะคะ คุณคิดอยู่ตัวในตัวเองลำพังคนเดียว อืม ว่าเอ๊ะ แล้วที่ผ่านมาที่ฉันเจอเหตุการณ์แบบนั้น นั่นคือปม นั่นคืออุปสรรคหรือเปล่า แล้วผ่านมาได้อย่างไร มันเกิดมาจากอะไรนะคะ คุณกำลังคิดอยู่ในตัวของตัวคุณเอง คิดอยู่คนเดียว คิดอยู่ในเส้นทางของคุณ แล้วคุณก็ต้องการที่จะใช้เวลาตรงนี้กับความคิดอยู่พอสมควรนะคะ คุณอยากมีอิสระในชีวิต คุณคิดว่าคุณอยากมีอิสระ Two of Swords เอ่อ ใบนี้คือ สองนะคะ อันนี้คือ สิบเอ็ด ซึ่งมีไพ่ของความตื่นรู้ การเริ่มต้นใหม่ทางความคิดและชีวิตด้วย คุณต้องการกลับมาทำให้ตัวของคุณเนี่ยสมดุลและรู้เรื่องของอุปสรรคปัญหา และการอยู่กับปัจจุบันเพื่อทำอนาคต คุณมองเห็นเรื่องของว่าอยากมีชีวิตที่ดีอยู่ เอ่อ อยากมีชีวิตที่ดีมากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ นะคะ Seven of Swords ชัดเจนเลยว่าคุณไม่อยากอยู่ในที่เดิม คุณคิดอยู่ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆแรงกายแรงใจที่เคยเสียไป ทรัพย์สินเงินทอง ความรักความสัมพันธ์ อุปสรรคปัญหาทุกอย่างที่เคยเสียไปเนี่ย เออ มัน มันเป็นความทุกข์นี่นะ แล้วจะทำอย่างไรให้ออกจากความทุกข์นี้ล่ะ ฉันก็คิดอยู่นะ แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าที่ผ่านมามันมาจากเรื่องที่ฉันคิดมันเลยส่งออก ทำให้ดึงดูดสิ่งที่มันเป็นสถานการณ์ จนก่อเกิดให้เราได้ทะเลาะเบาะแว้ง ได้เจออุปสรรคปัญหาต่างๆ ทั้งแก้ไขได้และทั้งล้มลง ทั้งแก้ไขไม่ได้มันมากมายเหลือเกิน มันมาจากความคิด แต่ตอนนี้คุณก็ยังคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้ นะคะ Ace of Cups ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คุณอยู่ในวังวนของเรื่องความคิดอะไรบางอย่าง อาจจะคิดบวกอยู่ คิดพัฒนาชีวิตอยู่ หรือคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เคยผ่านมา และคุณไม่อยากอยู่กับชีวิตนั้นแล้ว ที่เดิมแล้ว ความคิดเหล่านั้น คุณพร้อมแล้วที่จะต้องเยียวยาจิตใจ คุณได้เริ่มต้นค่อยๆเริ่มแล้วว่า อ๋อ ความคิดเหล่านั้นมันสามารถปรับให้เรารู้สึกดีได้ คุณค่อยๆชำระล้างจิตใจของคุณ คุณได้เริ่มต้นค่อยๆล้างความรู้สึก ล้างปมเก่าๆ ล้างความคิดเก่าๆ คุณกำลังซ่อมแซมความรู้สึกและความคิดไปในทางเดียวกันไปพร้อมกันนะคะ หนึ่งถ้วยคือได้เริ่มต้นขึ้น คุณกำลังเริ่มต้นล้างความรู้สึกของคุณที่เคยเสียไปและพังไป ใบต่อไป ไม้เท้า พอคุณคิดแล้ว ทั้งคิดมาก คิดเยอะ คิดวน คิดซ้ำ จนคุณเจอแล้วว่า อ๋อ มันจะกลายไปเป็นความรู้สึก เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเริ่มหาวิธีการใหม่ที่จะแบบทำให้คุณเรียนรู้เรื่องของความคิดและความรู้สึก คุณกำลังมาเติมความรู้ เติมกำลังแรงกายแรงใจใหม่ว่า อ๋อ ถ้าฉันจะพ้นจากความคิดที่ดึงเป็นความรู้สึกลบ และดึงเหตุการณ์ความทุกข์เข้ามา ฉันจะต้องเติมความรู้ด้านของความคิด คิดบวกอย่างไรล่ะ คิดให้สมดุลอย่างไรล่ะ เพื่อที่จะให้ความรู้สึกเนี่ยบวก ความรู้สึกเนี่ยสมดุล ฉันจะคิดให้มันโล่งโปร่งเบาสบาย และมีความสุขอย่างไรล่ะ ความรู้สึกของฉันก็จะลิงก์และสอดคล้องกับความคิดของฉันอย่างไรล่ะ คุณกำลังเติมความรู้ คุณได้เริ่มต้นในการที่จะค้นหาว่าแล้วตัวตนที่แท้จริงฉันชอบอะไร ฉันมีความรู้ความเก่งความสามารถด้านใดที่ฉันจะไม่ใช้ไปเบ่งใครหรอก แต่ฉันจะใช้บอกตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง คุณกำลังจะลุกขึ้นมาให้แรงใจตัวเองนะคะ ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดี ฉันก็เป็นคนที่จิตใจดี ฉันจะเอามาพัฒนาตัวตนของฉันอย่างไรให้ฉันมีความสุข ไม่ไปทุกข์กับใคร และไม่ทำให้ใครมีความทุกข์ และตัวฉันเองจะไม่มีความทุกข์อีกแล้ว คุณมีไพ่หกไม้เท้ามา ไพ่ของการที่คุณอยากจะกลับมาสมดุลในชีวิตอ่ะ คุณรู้แล้วว่าความคิดกับความรู้สึกสำคัญมาก และองค์ความรู้ในการพัฒนาความคิด ความรู้สึกก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะมันจะเกิดเป็นการกระทำ เป็นความรู้สึกนึกคิด และเป็นอากัปกิริยาก่อเกิดการลงมือทำบางอย่าง ให้เกิดเป็นกรรม กรรมมาจากการกระทำของเราที่ทำเอาไว้ในปัจจุบัน จนเกิดเป็นอดีตสะสมนั่นเอง จนให้ปัจจุบันไม่มีความสุข เพราะอดีตก็ตามมาทบให้คุณต้องแก้ไข ต้อง ต้องวนเวียนได้เจอ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนปัจจุบันของตัวคุณให้เป็นคิดดีคิดบวก รู้สึกดีรู้สึกบวก มีตัวตนที่เป็นในทิศทางบวก เติมความรู้ความสามารถจัดสมดุลของตัวเองนะคะ แล้วสิ่งใดที่เสียไปปล่อยมันไป ปล่อยวางลงไป ถือครองไว้เฉพาะความรู้สึกดีโล่งโปร่งเบาสบาย มีม้าสวยๆ แต่งตัวสวยๆ สว่างนะคะ มีออร่าสีขาว มีความเป็นสายจิตวิญญาณ คือพัฒนาตัวเอง คิดดี พูดดี ทำดี ส่งออกดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ขับรถไปทำงานด้วยจิตใจเย็น เดินทางเข้าออฟฟิศหรือองค์กรของตัวเอง มีความสุขในตัวเองมากขึ้น ออร่าต่างๆ รอยยิ้ม การแต่งตัว หรืออากัปกิริยาท่าทางของคุณจะเปลี่ยนไปจาก passion ตัวตนข้างในของคุณที่ออกมาข้างนอก Death ไพ่แห่งจิตวิญญาณ ไพ่แห่งความมืดมน ไพ่แห่งความที่จบสิ้นสิ่งเก่า ดับตายสูญสิ้นสิ่งเก่าไปนะคะ ขอขยาย Death หน่อย ขอเล่าเรื่อง Death หน่อยค่ะ ว่าคุณผ่านพ้นอะไรมา ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องของการงาน เรื่องของตัวตนของคุณ ในเรื่องของคุณขาดความมั่นใจนะคะ ว่าคุณไม่เก่ง ว่าคุณอาจจะไม่ได้เหมือนใครเขา คุณมีอุปสรรคในเรื่องของ passion ในตัวตน อุปสรรคในเรื่องของความรู้ความสามารถบางอย่างที่คุณอาจจะเคยถูกขัดแย้งในหน้าที่การงาน เคยถูกต่อว่าบูลลี่อะไรบางอย่าง คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้มา คุณผิดหวังในความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ สิ่งเหล่านั้นคุณได้ทุกข์ระทมไปหมดแล้ว ทั้งการงาน ความสามารถตัวตน การถูกบูลลี่ การถูกขัดแย้ง ขัดแข้งขัดขา การถูกต่อว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ คนมาแข่งแย่งชิงดี ความรักไม่สมหวัง หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ตอนนี้คุณได้กลับมาเนี่ยอยู่กับตัวเองมาเปลี่ยนความคิดมาคิดทบทวนถึงปมปัญหาต่างๆ จนคุณเริ่มต้นเยียวยาตัวเอง เริ่มต้นมีตัวตนใหม่ของคุณนะคะ และก็เริ่มต้นในการที่จะพัฒนาความรู้สึกของคุณจากหนึ่งถ้วยเป็นเก้าถ้วย เริ่มที่จะรู้แล้วว่าชีวิตของเรามีความสุขได้จากภายใน ส่งออกภายนอกเรามีความสุขคนอื่นก็จะเปลี่ยนพลังงานตามเรา เพราะเราไม่ทุกข์เราไม่หน้านิ่วคิ้วขมวด เราไม่เครียด เราไม่แสดงออกในทางลบ แสดงออกในทางที่ดีจิตใจเราก็จะกลับมาดีดีจากภายในออกสู่ภายนอก พอภายนอกดีก็จะรับพลังงานดีๆเข้าสู่ภายใน มันจะกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้แล้วอุปสรรคปัญหาของไพ่เดทที่ขยายมาจนถึงเก้าถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่เปิดได้ใบที่แปด Page of Pentacles เนี่ยพอคุณสร้างจิตใจความคิดของคุณได้เข้าสู่ระบบ เริ่มปรับปรุงได้ เริ่มพัฒนาตัวตนสู่ภายนอกได้ เยียวยาตัวเองได้ เริ่มปรับพลังงานจากภายนอกที่เป็นพลังงานลบเอากลับมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นพลังงานบวก ซ่อมแซมจิตใจตัวเองได้ในทุกๆครั้ง ชีวิตของคุณตอนนี้ผ่านอุปสรรคมาหมดแล้ว ชีวิตของคุณตอนนี้ผ่านมาทุกปมปัญหาความสัมพันธ์แล้ว ชีวิตของคุณตอนนี้อยู่ในช่วงห้วงของความคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง กลับเข้ามารักตัวเอง เป็นห่วงเป็นใยตัวเองนี่แหละค่ะ เงื่อนไขของโลกใบนี้ โลกใบนี้เขามีเงื่อนไขลงมาว่าคุณต้องเกิดคลอดออกมาจากมดลูก เงื่อนไขคืออะไร แล้วคีย์กุญแจของเงื่อนไขคืออะไร ทุกคนเกิดมาในรูปแบบของแบบฟอร์ม แบบฟอร์มของนกก็เกิดมาเป็นนก นกต้องมีปีก มีปากจิกแหลม มีสีนั้นสีนี้มีขนของนก แบบฟอร์มกำหนดมาแบบนี้ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติจิตวิญญาณดวงเดิมถ้ามาเกิดซ้ำเป็นนกเกิดซ้ำเป็นนกเกิดซ้ำเป็นนกก็จะมีแบบฟอร์มเดิมเปลี่ยนแค่จิตวิญญาณสมมุติจิตวิญญาณคุณชาตินี้คุณเป็นคนชาติหน้าเกิดเป็นนกสีแดงชาติต่อไปเกิดเป็นนกสีเขียวจิตวิญญาณดวงเดิมแค่จิตวิญญาณเปลี่ยนร่างเปลี่ยนที่เกิดเปลี่ยนสภาพเกิดเปลี่ยนแบบฟอร์มในการเกิดชาติภพนี้จิตวิญญาณของคุณมาเกิดในแบบฟอร์มที่เรียกว่ามนุษย์มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาตามกลไก ขอบเขตเงื่อนไขว่าต้องมีแขนมีขามีจิตใจ มีอารมณ์มีจักระทั้งเจ็ด มีเพศ มีท้องน้อย มีลำไส้อวัยวะ นี่คือแบบฟอร์ม ที่ถูกกำหนดมาจากใครกลใดไม่ต้องไปทราบ แต่ถ้าอยากทราบสามารถไปเรียนรู้ส่วนตัวได้ แต่มันคือแบบฟอร์มที่ถูกสร้างมาคนก็มีเหมือนกัน นะคะ นกหน้าตาเหมือนกันปีกเหมือนกัน แต่รายละเอียดก็ทำให้นกหน้าตาไม่เหมือนกัน นั่นคือรายละเอียดของแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มข้อสอบ มาเหมือนกันเนื้อกระดาษยังไม่เหมือนกัน ทุกอย่างมีแบบฟอร์มมีเงื่อนไขถูกกำหนดเอาไว้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการเป็นคนของคุณ ถูกกำหนดมาว่าชาติภพนี้คุณต้องเป็นเพศอะไร อายุเท่าไหร่ เกิดมาเดือนวันปีพศอะไร มาเจอพ่อแม่แบบไหน มาเจอกรรมปมในครอบครัวแบบไหน เรียนรู้ถูกซึมซับขัดเกลาแต่งแต้มสีเป็นคนแบบไหน นั่นคือแบบฟอร์มทั้งหมด เกิดมาต้องเรียนในโรงเรียน สามขวบต้องเข้าโรงเรียน เจ็ดขวบต้องเข้าปหนึ่งนะคะ สิบสามขวบต้องอยู่มหนึ่ง คุณถึงมีอายุตามแบบฟอร์มว่า โอ้ย สิบสี่ขวบอยู่มหนึ่ง ว่าอยู่โรงเรียนนี้เป็นเพื่อนทุกอย่างถูกกำหนดมาในกรอบและแบบฟอร์มที่เรียกว่าเงื่อนไข เงื่อนไขของเวลา เวลาไม่มีอยู่จริง แต่เวลามีเงื่อนไข โลกหมุนรอบตัวเอง และหมุนรอบดวงอาทิตย์ระบบสุริยะจักรวาล ทุกๆ สามร้อยหกสิบห้า วัน ถูกกำหนดมาแบบนี้ช้านาน นะคะ และวันหนึ่งวันของในโลกเราต้องหมุนอะไรใดๆให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกสิบ นาที หกสิบ วินาที ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ทุกอย่างมีเงื่อนไขของเวลาของการเกิดของชีวิตของการใช้ชีวิตของทุกข์ของสุข คุณเกิดมาต้องทุกข์เรื่องอะไร ปมอะไรเวลาใดนะคะ นี่คือ Page of Pentacles คืออิสระในทางเป็นตัวของตัวเอง ในทางการงานการเงินคุณพัฒนาตัวเองมาเพื่อที่จะมีอิสระเยียวยาจิตใจของคุณมานะ คุณต้องเรียนรู้เรื่องของคุณเกิดมาอยู่ภายใต้เงื่อนไขของโลก คุณเกิดมาอยู่ในโลก โลกมีกรอบ กฎระเบียบ เงื่อนไข วัฒนธรรม ศาสนา แบบฟอร์มการเป็นมนุษย์ในโลกมีสัตว์ มีคน สรรพสัตว์ สรรพสิ่งก็คือสิ่งของมีพลังงาน มีวัต- วัตถุพลังงานอยู่ในนั้นนะคะ สรรพสัตว์ก็คือสัตว์มัน สัตว์เพื่อน เพื่อนเราทั้งหมดอ่ะ เออ สัตว์สิ่งมีชีวิตอะค่ะ ในโลกคือธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต มีแค่สองอย่าง ธรรมชาติและสิ่งมีชีวิต และกลไกเทคโนโลยีค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แปลว่าอะไร ธรรมชาติส่วนธรรมชาติมีพลังงานอยู่แล้ว แต่สิ่งมีชีวิตก็คือแบ่งออกไปเป็นสรรพสัตว์และสรรพชีวิตก็คือมนุษย์นั่นเอง มนุษย์ก็แบ่งออกไปอีก เป็น เป็นคน เป็นเพศหญิง เพศชาย เป็นเพศสภาพทางเลือกนะ เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนชรา เกิดแก่เจ็บตาย อันนี้พูดไว้สำหรับคนที่ได้เข้ามาฟังและอยากจะรู้เรื่องของเงื่อนไขและกรอบเวลาและคีย์ต่างๆ ถ้าคลิปนี้คุณฟังไม่เข้าใจ คลุมเครือ ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่ว่าเราอธิบายไม่เข้าใจ เพราะคนที่เข้าสายจิตวิญญาณและเข้าใจ เขาจะเข้าใจทั้งหมด แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณไม่มีความผิด แต่คุณจงรู้ไว้ว่าคุณยังอยู่ในจุดที่คุณต้องเข้าสู่ภายใน ภายในจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละ จิตวิญญาณอันลึกกว่าการเป็นมนุษย์ที่คุณมานั่งคิดว่า ฉันไม่เข้าใจ นั่นคืออัตตาตัวตนไม่ผิดเลย คุณถูกต้องแล้ว คุณจะได้รู้ไงว่าคุณไม่เข้าใจ คุณจะได้ไปศึกษาต่อ กับคำพูดนี้ที่มันไม่เข้าใจ มันคลุมเครือ เอาไปศึกษาว่าแบบฟอร์มของชีวิตคืออะไร ทุกคนเกิดมามีแบบฟอร์มคืออะไร ทุกสรรพสัตว์เกิดมาในแบบฟอร์มที่ถูกกำหนดแล้วคืออะไรนะคะ คีย์กุญแจสำคัญในการที่เราอยู่ให้พ้นจากกรอบเงื่อนไขต่างๆ นั่นคือไร้เงื่อนไข คือการยกระดับจิตวิญญาณของคุณสู่มิติที่ห้า คือมิติจิตวิญญาณ พลังงานนะคะ เราเป็นพลังงานจิตวิญญาณที่ไม่เคยตายดับศูนย์ มาเกิดลงในโลกที่เราถอยมาจากปัจจุบันของเรา มาอยู่ในโลกแห่งความเป็นอดีต นั่นก็คือโลกมนุษย์ไม่ใช่ปัจจุบันนะคะ โลกมนุษย์คือสมมุติขึ้นมา เนาะ ให้สิ่งมีชีวิตได้มาอยู่ แต่สิ่งที่เป็นปัจจุบันแท้จริงจริงๆก็คือมิติแห่งพลังงานคือจักรวาลของเรา คือมิติที่เราเป็นพลังงานจากมาเพื่อมาเกิดหรืออาสาลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อทำภารกิจอะไร นะคะ ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ไม่มีอะไรชัดเจนที่สุดบนโลกใบนี้ ทุกอย่างถูกคลุมเครือได้ ถูกเป็นความจริงได้ ถูกเป็นความเท็จได้ อยู่ที่จิตวิญญาณของเราจะกระตุ้นสั่นสะเทือนให้เรารู้เรื่องอะไร นะคะ เราจะต้องกลับเข้าสู่ภายในเสมอ ฟังไพ่การทำนายต่างๆ เป็นไกด์ไลน์ วิจารณญาณและนำไปปรับใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการที่เราต้องคิดรู้สึกแสดงออกและลงมือทำ การพิมพ์การโพสต์ใดๆ พิมพ์ไปละ ระหว่างพิมพ์เนี่ยคือการแสดงออกที่มาจากความคิดความรู้สึก และกด enter ส่งไปคือการกระทำเป็นกรรมทันที แม้ว่าจะลบไปก็ตาม มันจะติดอยู่ในใจของคุณว่าคุณเคยพิมพ์อะไร เคยโพสต์อะไร เคยมีอคติอะไรในใจ และได้ทำการพิมพ์ออกไป อันนี้สมมุตินะคะ เพราะเห็นตามโซเชียลข่าวสารต่างๆเนาะ มันเกิดมาจากเราอ่านข่าว เราเสพพลังงานลบ แล้วเอาไปตีความ ตีความบวกก็ดีไป ตีความลบก็คือคุณจะทุกข์ ทุกข์แล้วคุณก็เกิดความรู้สึกทุกข์ เกิดอารมณ์แสดงออกมา จะต้องกดพิมพ์ กดพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ อารมณ์เชิงลบของคุณและกดส่งออกไป นั่นคือขั้นตอนที่คุณกดส่งไปปุ๊บ คุณจะได้แรงสะท้อนแบบนั้น ได้บททดสอบแบบนั้นเข้ามา นั่นก็คือคนพิมพ์อะไรมาหาคุณ คนพิมพ์อะไรด้วยพลังงานลบมาหาคุณ หรือเราเองอาจจะแบบ อย่างตัวผู้อ่านเองอาจจะไปเคยเสพสื่ออะไร แล้วก็ เอ้ย ไม่เข้าใจ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แล้วก็ไปเผลอพิมพ์อะไร ผู้อ่านก็จะได้รับการกระทำแบบนั้นกลับมา กรรมหรือบททดสอบกลับมาให้ผู้อ่านได้คิดว่า เอ้ยเราเจอคนที่มาทำกับเราแบบนี้ เราต้องรู้สึกแย่ตอบโต้ไหม หรือเราปล่อยวางข้ามไปเลย เพิกเฉยไปเลย เพราะเดี๋ยวทุกคนจะมีจักรวาลจัดสรร จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูรู้ครูบาอาจารย์ของตัวเองจัดสรรการกระทำของตัวเองทุกคนนะคะ กฎแห่งกรรมมีจริงเสมอและใช้ได้ผลเสมอ ทุกคนจะต้องถูกสมเหตุสมผลในทุกๆคนทุกๆการกระทำ ไพ่ใบนี้พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากคิดและรู้สึกและพัฒนามาแล้วเยียวยามาแล้วเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นแล้ว จักรวาลนะคะ กำลังจะบอกว่าชีวิตของคุณในตอนนี้กำลังพัฒนามาอยู่ในแบบฟอร์มที่คุณได้ตื่นรู้ คุณกำลังพัฒนาเยียวยาจิตใจของคุณ และคุณค่อยๆเติบโตในด้านของพลังงานให้คุณอดทนใจเย็นนะคะ แล้วก็ปรับความคิดมากลง ให้คิดเบาบางโล่งโปร่งเบาสบาย ทำทุกๆปัจจุบันทุกๆเรื่องทุกราวทุกๆการใช้ชีวิต จะกินจะนอนจะเดินจะนั่งจะยืนจะพูดคุยกับใครจะคิดอะไรออกไปแสดงอะไรออกไปนะคะ ขอให้อยู่ในสติ ขอให้อยู่ในครรลองคองธรรมความสุขของคุณไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่เดือดร้อนใจใคร และไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยนะคะ โอเค สำหรับ Random วันนี้ไม่รู้สั้นหรือยาวนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้เจอคำตอบดีๆ อะไรที่อ่านไปแล้วพูดไปแล้วเป็นพลังงานที่รู้สึกสะเทือนใจ ไม่ต้องคิดลบนะ ถ้าคุณยิ่งสะเทือนยิ่งเอะว่ามันใช่ฉันหรือเปล่า มันตรงกับฉันหรือเปล่า พูดถึงฉันไหมหรืออะไรไหม คุณต้องดูว่าเราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่และพลังงานของจักรวาลพลังงานของเราที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็น oneness นะคะ แปลว่าการสั่นสะเทือนนั้นน่ะดีต่อคุณ คุณอย่ามองเป็นเชิงลบ คุณต้องมองเป็นเชิงบวก เฮ้ยมันสั่นสะเทือน ฉันต้องไปรู้อะไรเพิ่มไหมเฮ้ยฉันต้องพัฒนาอย่างไร ฉันอยากมีความสุข คุณคิดบวกเข้าไปเลย ยิ่งรู้สึกสั่นสะเทือน รู้สึกไม่โอเค รู้สึกระแวง คลางแคลงใจ คุณยิ่งต้องเติมพลังบวกเข้าไป นั่นแหละ เพราะภายในจิตวิญญาณของคุณพาคุณมาฟัง พาคุณมาสะกิดกระตุ้นอะไรบางอย่างคุณ ไม่งั้นคุณก็จะเพิกเฉย แล้วก็อยู่ลอยไปในรูปแบบแบบฟอร์มของโลก รูปแบบแบบฟอร์มและกฎเกณฑ์ หรือการตีกรอบของโลก กรอบของโลกหรือการมีเงื่อนไขของโลก คุณจะจมไปกับสิ่งนั้น คุณจะไม่มีความสุข คุณจะเจอความทุกข์ แล้วก็หาความสุขไม่เจอ แต่ความสุขที่แท้จริงคือกลับเข้ามาอยู่ในตัวเอง กลับมาดูแรงสั่นสะเทือนในจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมามีความสุขกับแรงสั่นสะเทือนนั้นให้ได้ คุณจะต้องอยู่กับจิตใจที่เนี่ยโล่งโปร่งเบาสบายนะคะ ภายในของคุณกำลังกระตุกกระตุ้นคุณแล้วค่ะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขกับคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่มันจะเป็นเชิงลบแค่ไหน คุณต้องเปลี่ยนเป็นเชิงบวกให้ได้ เพราะคลิปนี้อาจจะเป็นบททดสอบจิตใจของคุณก็ได้นะคะ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยแล้วก็ พัฒนาชีวิตไป กับหัวข้อในวันนี้คือชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้ที่อ่านมาก็คือชีวิตของคุณกำลังพัฒนาไปอยู่ในจุดที่ดีละกำลังตื่นรู้ละนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปและมีความสุขกับทุกๆปัจจุบันขณะและทุกๆวันนะคะ